สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาหาเลาะใส่เบ็ดปลาไหลเนาะครับเนาะ มาเบิ่งหมายกันครับ หมายเก่าหมายเดิม หมายที่เคยได้ครับ ก็ใส่ไว้แล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน มาชมบรรยากาศ ทุ่งนา กำลังเขียวขจี หลังจากเราหว่านผลิตภัณฑ์ผลิตผลเราลงไป ครับ ก็พอดีมาพ้ออีกฮูหนึ่งครับ อยู่หนองนี่ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อเนื้อไก่ครับ เสียบเข้าไปฮูเลยครับ เดี๋ยวจะหาเลาะอีกจักฮูสองฮูครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งหนองสา เผื่อมีอีก ถือเบ็ดมาอยู่สี่หลังครับ ใส่ไปแล้วสอง อันนี้ผาแยงปลิวตกลงมาครับ บรรยากาศ หาเบิ่งอ้อมสาแล้วมีฮูเดียวครับ มาพ้ออีกสาหนึ่งพอดีครับ มาใส่ไว้เรียบร้อย แต่ว่าฮูนี้เป็นฮูน้อยครับ อาจจะเป็นปลาไหลน้อย ใส่ไว้สองฮู ฮูนี้บ่แน่ใจคือกันครับ แต่ว่าใส่ลองไว้ใส่เบ็ดเบิดซื่อๆครับ เดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นกัน ลุ้นกันบัดยามพู้นล่ะครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ หายากหากิน สวัสดีครับ ก็ถึงเวลาแล้วเนาะครับเนาะ มายามเบ็ด ว่าสิก็ถืกแล้วครับ เบิ่ง ตัวนี้ก็พอสมควรครับ บ่ใหญ่ถึงขนาดใหญ่ ปานกลาง ดึงสู้ดีครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับ บ่ถนัด มาดึง ดึงโยกโยกโยก สู้ ดึงสู้แฮงครับ มาลุ้นโตกัน ว่าสิตัวใหญ่หรือตัวน้อย เอาแล้ว เอาแล้ว มา มา มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ปานกลางครับตัวนี้ ถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่ พอดี พอดี พอดีต้ม พอดีต้ม พอดีผัดครับ อ่อมก็แซ่บ รุ่นนี้ ดูอ่อนๆ พอดีเลย มันๆ ครับ มันๆ ตัวแรกแหกหมาน มาลุ้นกันอีกหนองหนึ่งครับ หนองนี้สิเป็นจั่งใด มาลุ้นหลังแรกกันครับ หลังแรกของหนอง หลังแรกเป็นยังไง โอ้ บ่ผ่านเนาะพี่น้องเอ้ย หลังนี้ มาเบิ่งหลังที่สองครับ หลังที่สอง ลักษณะนี้ถืกแล้วล่ะครับ แต่ว่าเบิ่งฮูมันแล้วมันก็ตัวบ่ใหญ่ดอก ดึงบ่สู้ครับนี่ สงสัยปลาไหลน้อยครับ บ่สู้บ่หยังเลย ดึงบ่ถืกบ่ คิดว่าบ่พลาดแล้วครับแบบนี้ มา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว หมานบ่ อ่ะ โอ้ ปลาไหลน้อยพี่น้อง ก็บ่ถือว่าน้อยปานใดครับนี่ พอดี มันตายครับ แต่ว่ามันบ่สู้ โอ้ มันกินดนบ่พี่น้อง สงสัยสิกินดน มันออก ดึงออกไปทางนอกไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ หมานอยู่ อีกสองตัว ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะ ได้สองตัวใส่เบ็ดสี่หลังครับผม สรุปแต้มส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ